สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ แด่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในนามของภาควิชาการวางแผนภาคและเมืองคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย Healthy Space Forum สมาคมนักผังเมืองไทย และมูลนิธิสถาบันการเดินและการจักรยานไทย ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ แล้วก็มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ และปีต่อๆไปนะครับ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงก็คือการก้าวเข้าสู่ปีใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าทุกปีที่เปลี่ยนแปลงไปชีวิตของมนุษย์ก็เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็แน่นอนครับ กระแสของโลกกำลังเดินเข้าสู่การที่จะมีประชากรเมืองเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในประเทศที่พัฒนาแล้วประชากรเมืองเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยคาดการณ์ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะมีประชากรเมืองถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ในขณะที่ในเวลาเดียวกันค่าเฉลี่ยของโลกจะมีประชากรเมืองเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด แต่ว่าแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่เป็นการเพิ่มของตัวเลขแล้วก็จำนวนของประชากรเมืองเพียงอย่างเดียว แต่วิถีชีวิตของประชาชนจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่มีวันกลับ แล้วก็มีเทคโนโลยีมีวิธีและ วิถีต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปเสมอ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กระผมได้ไปรวบรวมแนวคิดแล้วก็การคาดการณ์ต่างๆของนักพัฒนาเมืองทั่วโลกว่าในปีหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาเล่าสู่กันฟังครับ นักพัฒนาเมืองทั้งหลายในโลกได้ชี้ประเด็น สี่ ประเด็นที่จะเป็นประเด็นสำคัญต่อไปในอนาคตในช่วงหนึ่งปีหน้าเนี่ยนะครับ ประเด็นแรกก็คือประเด็นเรื่องของผลของ covid-19 นะครับ ต่อวิถีชีวิตของคนเมือง เราจะอาจจะมองว่าผลของ covid-19 เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มปรับปรุงฟื้นฟูนะครับ กลับมาเลิกล็อกดาวน์กลับมาใช้ชีวิตปกติอีกครั้งหนึ่ง แต่มันไม่ปกติครับ ทุกคนบอกว่า covid-19 ทำให้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่มีวันกลับ เราอาจจะเห็นสิ่งที่เป็นระบบกายภาพนะครับ เมืองขนาดกลางและเมืองขนาดเล็กในหลายๆประเทศยกเว้นประเทศไทยนะครับ มีประชากรเมืองจากเมืองใหญ่ไหลย้ายไปอยู่ และก็ปักหลักปักฐานทำงานผ่านระบบออนไลน์ work from home work from anywhere ในเมืองขนาดกลางขนาดเล็กมากขึ้น ความแรงดึงดูดต่างๆในมหานครขนาดใหญ่ลดลง มหานครนิวยอร์กนะครับ พื้นที่ Office Space ที่ก่อนหน้าจะมีโควิดก่อน covid-19 จะมาเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ณ วันนี้กลับมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบขนส่งมวลชนนะครับ ในพื้นที่มหานครขนาดใหญ่มีปริมาณผู้โดยสารน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ร้านค้าต่างๆที่เคยรองรับพนักงานออฟฟิศที่อยู่ข้างในเมืองเนี่ยเอ่อเรียกว่าขาดลูกค้าไปเป็นจำนวนมาก แล้วกำลังเกิดปัญหาพื้นที่ด้านในของมหานครขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขากลับมองว่าผลของ covid-19 เนี่ยไม่ใช่แค่องค์ประกอบเชิงกายภาพ แต่หลายๆคนมองว่า มันเป็นประเด็นที่นำมาสู่ความเท่าเทียมกันมากขึ้น เขาบอกว่าผลของ covid-19 เนี่ยทำให้เรามองคนที่เป็นชนกลุ่มน้อย คนด้อยโอกาส หรือแรงงานที่มีค่าจ้างน้อย ค่าจ้างต่ำนะครับ พวกทำงาน Service Job ทำงาน Dirty Job คือทำงานทำความสะอาดทั้งหลาย สูบส้วมดูดท่อนะครับ รับท่อระบายน้ำ ทำความสะอาดพื้นที่ของเมือง คนเหล่านี้จาก covid-19 เนี่ยเขาคือคนจากสำคัญในการขับเคลื่อนชีวิตของประชาชน ณ เวลานั้นจำได้ไหมครับว่าตอนที่มี covid-19 สิ่งที่ทุกคนกลัวมากที่สุดก็คือระบบบริการสาธารณะทั้งหลาย โดยเฉพาะยิ่งไฟฟ้าประปาระบบสื่อสารต่างๆของเมืองจะล่ม ผลของ covid-19 ทำให้เราเห็นว่าคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นระดับรายได้ไหนมีบทบาทหน้าที่อย่างไร มีความสำคัญต่อกลจักรหรือเครื่องยนต์กลไกที่เรียกว่าเมือง ทุกคนเป็นเฟืองตัวหนึ่งที่จะขับเคลื่อนทั้งนั้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่ covid-19 ทิ้งไว้ให้กับเราไม่ว่าจะเป็นด้านไม่ดีนะครับ เศรษฐกิจชะงักงานหลายคนตกงาน หลายคนเจ็บป่วย หลายคนญาติพี่น้องเสียชีวิตไปนะครับ แต่อีกข้างหนึ่งที่ให้ไว้คือข้างของ work from home work from anywhere การยอมรับการทำธุรกรรมและนิติกรรมผ่านระบบออนไลน์ ได้ขับเคลื่อนแล้วก็ก้าวหน้าไปเป็นอย่างมาก และได้การยอมรับในเชิงกฎหมายมากขึ้นนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับที่เล่าให้ฟังก็คือว่ามองเห็นความสำคัญของคนอื่นๆที่มีรายได้น้อยที่เป็นคนที่เราไม่ค่อยเห็นความสำคัญของเขาก่อนที่จะมี covid-19 อันนี้เป็นประเด็นสำคัญแล้วมันกลายเป็นการที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันให้คนเหล่านี้ได้มีทั้งที่อยู่อาศัยค่าครองชีพระบบคมนาคมขนส่งการเข้าถึงบริการสาธารณะที่ได้มาตรฐานเพิ่มมากขึ้น หลายๆประเทศไม่ได้พูดถึงค่าแรงขั้นต่ำที่ประเทศไทยกำลังถกเถียงกันอยู่ทุกวันนี้นะครับแต่ว่าเขากำลังพูดถึงรายได้ขั้นต่ำของครัวเรือน ว่าต้องมีรายได้ไม่น้อยกว่าเท่านี้จึงจะมีชีวิตอยู่ใน ขออภัยครับในเมืองที่คุณสามารถจะอยู่ได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเขาก็จะบอกว่าคุณไปทำงานนะคุณไปทำงานในงานต่างๆที่คุณมีความจำเป็นต้องทำจะเป็นพนักงานในการ service การค้าการบริการหรือพนักงานของรัฐหรือกึ่งรัฐที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนเมืองต่างๆเนี่ยแต่ว่าเขาจะมีการรับประกันว่าจะเติมเงินให้ไม่น้อยกว่าเท่านี้จึงจะมีรายได้เพียงพอต่อการใช้ชีวิตอย่างได้มาตรฐานอยู่ในเมืองเพราะโลกให้ความสำคัญกับคนเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นนี่คือผลของโควิดแล้วก็พื้นที่ในเมืองครับที่ตะกี้ผมพูดให้ฟังชัดเจนว่า Office Space ต้องการลงน้อยลงครึ่งหนึ่งในหลายๆมหานครทั่วโลกเขากำลังวางแผนว่าจะทำอย่างไรกับ Office Space เหล่านั้นเพื่อจะดึง การใช้งานกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วคนเหล่านี้ล่ะครับ กลุ่มคนด้อยโอกาส กลุ่มคนที่ณวันที่มีโควิดล็อกดาวน์เนี่ยเขาเป็นคนที่ขับเคลื่อนเมืองและอาชีพของเขา Service Job และ Dirty Job Work from Home และ Work from Anywhere ไม่ได้ทำผ่านระบบออนไลน์ไม่ได้ครับ แม่บ้านทำความสะอาดทั้งหลายทำผ่านออนไลน์ไม่ได้ สูบส้วมล้างท่อ เดินระบบการขับเคลื่อนเมืองทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถทำออนไลน์ได้ คนเหล่านี้จะติดอยู่ในเมืองและเมืองกำลังบอกว่าจะมีบริการต่างๆ ในพื้นที่ที่ถูกดึงออกไปจาก covid-19 กลับมาให้เขาใช้งานได้ดียิ่งขึ้น ประเด็นต่อมาครับ ประเด็นที่สองก็คือการรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะมีต้นทุน ที่สะท้อนกลับมาสู่ตัวเราแล้วก็ประชากรเมืองทุกคน เราก็เห็นภาพนะครับว่า คอป ยี่สิบเอ็ด คอป ยี่สิบหก คอป ยี่สิบแปด แล้วก็ Paris Agreement เนี่ยจะบอกว่าจะลดอุณหภูมิของโลกลง หนึ่งจุดห้า องศาถึง สอง องศานะครับ ภายในปี สองพันสามสิบ และปี สองพันห้าสิบ ประเด็นนี้แหละครับนำมาสู่เรื่องของคาร์บอนเครดิตนำมาสู่เรื่องของการคิดค่าธรรมเนียมต่างๆกับกิจกรรมและกิจการหลายๆอย่างที่ส่งผลกระทบต่อภาวะโลกร้อน ไม่ว่าจะเป็นการก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซเรือนกระจก พี เอ็ม สองจุดห้า และอื่นเนี่ยมันจะสะท้อนกลับมา เมื่อก่อนเนี้ยเราไม่เคยคิดถึงต้นทุนเหล่านี้ ประเทศอื่นคิดไปนานแล้วครับ แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยตัวนี้ยังไม่ชัดเจนนะแต่ว่าต่อไปในปีหน้าเนี่ยต้นทุนเหล่านี้จะกลับมาครับ เราจะเห็นว่าต่อไปรถพลังงานไฟฟ้าอาจจะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเพิ่มมากขึ้น การที่จะทำกิจการต่างๆนะครับ เรื่องของอาคารเขียว เรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม เรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเมือง จะเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ถ้าใครไม่ทำจะเสียค่าปรับหรือค่าธรรมเนียมเพิ่มมากขึ้น และถ้าใครทำอาจจะได้รับการสนับสนุนส่วนลดต่างๆเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้ เราสามารถที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมได้ดีขึ้น เพราะณเวลานี้ทุกคนในโลกยอมรับแล้วครับว่าประเด็นนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้ว การที่ภัยพิบัติทางธรรมชาติถี่ขึ้นรุนแรงขึ้นกินพื้นที่กว้างขึ้นส่งผลกระทบกับเรามากขึ้นเนี่ยมันคือผลที่สั่งสมมาทั้งหมด แล้วโลกกำลังผลักดันว่าจะทำอย่างไรเพื่อจะรับมือกับตรงนี้และแนวโน้มก็คือการใช้ค่าปรับกับคนที่ไม่ทำตาม หรือคนที่ไม่ได้ใส่ใจในสิ่งแวดล้อมมากเท่าที่โลกได้กำหนดมาตรฐานไว้ เพราะฉะนั้นต้นทุนนี้จะกลับมาครับ ต่อไปใครอยู่ไกล ใครไปอยู่ในพื้นที่ที่โครงสร้างพื้นฐานต้องเดินแพง ใครทำลายสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ใคร เอ่อเดินทางไกลทำให้รถติดต่อไปจะต้องเสียเงินเพิ่มมากขึ้น ใน ค่าธรรมเนียมและค่าปรับต่างๆที่ทำลายสิ่งแวดล้อม ประเด็นต่อมาครับก็คือประเด็นเรื่องของวิถีชีวิตที่มีการผสมผสานมากขึ้น ที่ประเทศอเมริกาและในภาคพื้นยุโรปเนี่ยในปีที่ผ่านมานะครับเขาพูดถึงคำว่า zoning reform เพราะว่าเขาพบแล้วครับว่าการใช้ประโยชน์ที่ดินเชิงเดี่ยวหรือว่า single land use เนี่ยบอกว่าโซนนี้เป็นที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยหนาแน่นปานกลางพาณิชยกรรมอุตสาหกรรมเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือย้อนกลับไปครับความไม่คุ้มค่าต่อการใช้โครงสร้างพื้นฐานการใช้พื้นที่และ นำมาซึ่งปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำก็คือว่าไอการที่มี single land use หรือว่า mono land use เนี่ยครับ โซนนี้ใช้อันนี้ได้โซนนี้ห้ามใช้อันนี้มีการใช้ประโยชน์ที่หลักในแต่ละโซนเพียงอย่างเดียว สิ่งที่ตามมาก็คือการเดินทางที่ไกลครับอันนี้คือหลักเลยครับโซนที่อยู่อาศัยอยู่ตรงนี้โซนแหล่งงานอยู่ตรงนี้แยกขาดออกจากกันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการเดินทางไกลขึ้นครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่โลกพยายามผลักดันก็คือ ผลักดันสู่คำว่า mix สามตัวคือ mix use mix income และก็ mix age group ก็คือว่าต่อไปการใช้ประโยชน์ที่ดินและพื้นที่ต่างๆแล้วก็ชุมชนต่างๆที่มีอยู่ในโลกและมีอยู่ในมหานครทั้งหลายในโลกเนี่ยจะต้องมีการใช้ประโยชน์ที่ดินแบบผสมผสานคำว่า zoning reform ที่ผมเล่าให้ทุกท่านฟังก็คือว่าเขาจะไปปลดล็อกไอ้ข้อกำหนดที่ห้ามการใช้ประโยชน์ที่ดินประเภทอื่นที่สามารถอยู่กับการใช้ประโยชน์ที่ดินหลักได้นะครับไอ้ที่ขัดแย้งที่ก่อให้เกิดมลภาวะที่ก่อให้เกิดความไม่สะดวกสบายในการอยู่อาศัยเนี่ยเขาไม่เอาหรอกแต่ว่าอันไหนที่สามารถอยู่ด้วยกันได้เนี่ยเขาจะเติมมันเข้ามา ให้สามารถที่จะใช้ประโยชน์ที่ดินแบบผสมผสานได้ต่อมาครับ mix income เขาบอกแล้วครับผลจาก covid-19 ทำให้เราเห็นมนุษย์ที่มีรายได้ต่างจากเรามีวิถีต่างจากเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เป็น mix income เนี่ยทำให้คนเข้าใจกันมากขึ้นและทำให้ผู้มีรายได้น้อยเนี่ยสามารถที่จะกระจายไปเป็นคนที่จะทำงาน Service Job Dirty Job ซึ่งไม่ได้ถูกมองว่าเป็นคนที่ทำงาน ขั้นต่ำหรือหรือระดับต่ำกว่าคนอื่นอีกต่อไปแล้วทุกคนยอมรับว่าเขาคือคนที่ขับเคลื่อน องค์ประกอบต่างๆที่จำเป็นต่อโลกและก็ต่อเมืองเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้จะกระจายไปอยู่ในพื้นที่มากขึ้นทุกพื้นที่จะมีการผสมผสานของกลุ่มรายได้ทำให้ ทุกคนสามารถเดินทางเข้าสู่บริการสาธารณะและแหล่งงานได้อย่างสะดวกในแต่ละโซนย่อยของตัวเองนะครับต่อมาครับสังคมผู้สูงอายุ สังคมผู้สูงอายุเนี่ยไม่ใช่แค่มีผู้สูงอายุมากเท่านั้น เพราะว่าประชากรรวมทั้งหมดนะต้องรวมแล้วได้ร้อยแปลว่าการมีผู้สูงอายุมาก แปลว่ามีวัยทำงานกับวัยเด็กลดลง แต่ว่าพอมีคนกลุ่มนี้มากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการแยกขาดของคนแต่ละกลุ่มเนี่ย มันไม่ได้เกิดผลดีกับวิถีชีวิตของคนเมือง เราจะเห็นภาพการทำงานในยุคปัจจุบันครับ เราจะเห็นว่าเออคุณลุงคุณป้าที่เกษียณอายุแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ถ้าพูดในเชิงของเศรษฐศาสตร์เนี่ยมีมูลค่าเศรษฐศาสตร์ของเมืองต่อสังคมเนี่ยเป็นศูนย์หรือติดลบ มองว่าเขาไม่ทำงานแล้ว เราต้องดูแลเขาทั้งเรื่องสวัสดิการต่างๆนะครับ เรื่องของการรักษาพยาบาล เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ที่เอื้ออำนวยกับเขา แต่ไม่ใช่ครับ ณ เวลานี้เราจะเห็นว่าการทำงานออนไลน์ช่วงชีวิตที่ยาวขึ้นเนี่ยเขาคือคนที่มีคุณค่าทางสังคม แล้ว กลุ่มคนเหล่านี้ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตอยู่และมีกลุ่มใหญ่ขึ้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขายังอยู่ในพื้นที่เดิมที่เขาเคยอยู่หรือเขาต้องการพื้นที่ แต่พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปแทนที่อย่างสมบูรณ์ได้โดยคนรุ่นใหม่ เพราะคนรุ่นเก่ายังอยู่ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ regentrification คือการที่มีคนหลายกลุ่มอายุเข้าไปอยู่ด้วยกัน เกื้อกูลสนับสนุนซึ่งกันและกัน และที่สำคัญในการพัฒนาเมือง คือการออกแบบพื้นที่เพื่อรองรับคนทุกเพศทุกวัยอย่างเหมาะสม เพราะว่า เมื่อก่อนเนี้ยไอการที่บอกว่า universal design เนี่ยต้องมาออกกฎหมายต้องมาอะไรต่างๆเนี่ยเพราะ สังคมไม่ได้เห็นคุณค่าของเขา คือทำเนี่ยเพราะว่ากฎหมายบังคับทำเพราะว่าจะกฎหมายบ้าง ซี เอส อาร์ บ้าง แต่ต่อไปในอนาคตจะเห็นว่าคนกลุ่มนี้มีความจำเป็นแล้ว มีคุณค่าที่เราพร้อมที่จะทำทั้งคมนาคมขนส่ง โครงสร้างพื้นฐานการเข้าถึงอะไรต่างๆเขายัง ทำงานได้ เขายังเอื้ออำนวยต่อ เศรษฐกิจต่อคุณค่าของสังคมได้เราจะเห็นครับกลุ่มผู้สูงอายุหลายๆอัน คุณป้าบางคนอายุ แปดสิบ กว่าเพิ่งเรียนเขียน coding เป็นครั้งแรก สามารถทำงานออนไลน์ แล้วสามารถสร้างเกมสำหรับคนแก่เพราะเขาเข้าใจคนแก่นะครับ ที่มียอดดาวน์โหลดเกินกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง สามารถทำมูลค่าได้ครับ วัยเด็กก็เช่นกันครับ เราเห็นแม่ค้าเด็กนะครับไลฟ์ขายของออนไลน์ เพราะฉะนั้น คนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย กลายเป็นคนที่มีคุณค่าทางสังคม เพราะฉะนั้นต่อไปในอนาคตจะต้องทั้ง mix use mix income และ mix age group ประเด็นต่อมาครับ ความสำเร็จของคุณฮิดาโกของปารีสนะครับ มหานครปารีสที่ทำเมือง สิบห้า นาที เป็นกระแสที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีและจะแรงขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ สิ่งที่ตามมาคือการพัฒนาเมืองต่อไปในอนาคตจะมีความเป็นกลุ่มก้อนหรือชุมชนย่อยๆกระจายไปทั่วเมืองมากขึ้น เพราะเมือง สิบห้า นาทีเนี่ยใช้กับมหานครนะครับ ไม่ใช่ว่าศูนย์กลางของปารีสอันเดียว ทุกคนเดินทางเข้าถึงใน สิบห้า นาทีไม่ใช่ครับ แต่เขาจะกระจายศูนย์กลางของชุมชน ร้านค้าภายในชุมชน แหล่งงานย่อยภายในชุมชน สวนสาธารณะขนาดเล็กของชุมชน สถาบันทางศาสนา โรงเรียน และอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบของชุมชนขนาดเล็กเนี่ยกระจายไปอยู่ทุกพื้นที่ในระยะเดินเท้าขี่จักรยานหรือขนส่งมวลชนระยะสั้นไม่เกิน สิบห้า นาที แปลว่าองค์ประกอบภายในชีวิตประจำวันของมนุษย์เมืองต่อไปในอนาคตถ้าไม่ใช่องค์ประกอบพิเศษไปกินข้าวกับเพื่อนในวันศุกร์หรือในช่วงของเทศกาลนะครับไปจับจ่ายซื้อสินค้าพิเศษเพื่อให้ของขวัญผู้ใหญ่ ในห้างสรรพสินค้าใหญ่ที่อยู่ไกลจากบ้านของตัวเองเนี่ยถ้าไม่ใช่วาระพิเศษงั้นคุณสามารถใช้ชีวิตครบถ้วนสมบูรณ์ในระยะเดินเท้าขี่จักรยานหรือขนส่งมวลชนไม่เกิน สิบห้า นาที ดังนั้น ด้วยวิถีแบบนี้ครับมันจะตอบทุกคำถาม หรือทุกประเด็นในสามข้อแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นรองรับผลของโควิดนะครับเพราะว่าโควิดเนี่ยทำให้คนอยู่ที่บ้านตัวเองใช้เวลาในบ้านตัวเองมากขึ้นเมือง สิบห้า นาทีทำให้เขาสามารถมีองค์ประกอบตอบสนองชีวิตในระยะ สิบห้า นาทีจากบ้านได้มากขึ้น เป็นการลด ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแน่ๆครับเพราะระยะนี้สามารถเดินเท้าขี่จักรยานใช้ขนส่งมวลชนได้ไม่จำเป็นต้องใช้รถยนต์ส่วนตัวเพราะระยะมันใกล้พอที่ยานพาหนะที่เรียกว่า Green Transport จะตอบสนองชีวิตของเขาได้อย่างครบสมบูรณ์ในชีวิตประจำวันแน่นอนครับภายในชุมชนมีคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยและ Mix Use Mix Income และ Mix Age Group แน่นอนเพราะฉะนั้น เมืองในอนาคตจะมีองค์ประกอบเหล่านี้กระจายไปทั่วในพื้นที่เมืองทำให้ความเป็นชุมชนมีความเข้มแข็งมากขึ้นองค์ประกอบในชีวิตประจำวันสามารถที่จะมีทุกอย่างตอบสนองตัวเองได้ในระยะใกล้มากขึ้น แต่นอกเหนือจากสี่ข้อนี้ครับเราจะเห็นประเด็นอีกหลายๆประเด็นที่จะต้อง มองกันต่อไปไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของ globalization นะครับประเด็นของความขัดแย้งระหว่างประเทศสงครามต่างๆที่ยังคากันอยู่อย่างน้อยสองสงครามนะครับอิสราเอลฮามาสแล้วก็ รัสเซียแล้วก็ยูยูเครนนะครับก็ยังเป็นประเด็นปัญหา ปีใหม่นะครับเขาดาวปารีสปีนี้รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเพราะว่าสงครามสองอันเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งการก่อการร้ายได้มีการเตือนออกมาเพราะฉะนั้นมันยังมีประเด็นต่างๆที่แทรกเข้ามา ระหว่างสี่ประเด็นนี้ในปีหน้า ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ ทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่าง สมฐานะสมความต้องการของตัวเองและมีชีวิตที่ดีมีความสุขแข็งแรงทั้งสุขภาพกายและใจเพื่อให้เรามีคุณภาพชีวิตทั้งตัวเองครอบครัวและสังคมที่ดีต่อไปวันนี้ในฐานะของสี่องค์กรหลักนะครับภาควิชาการวางแผนภาคและเมืองคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย Healthy Space Forum สมาคมนักผังเมืองไทยและมูลนิธิสถาบันการเดินและการจักรยานไทย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่กับท่านอีกทีหนึ่งแล้วหวังว่าคงเป็นปีที่ดีของทุกคนสวัสดีครับ